สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Celluloid เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมนิทรานและพิธีกรคู่ผมคุณแคนอติรุธครับ
ครับ
เราสองคนนั้นจะมาส่งความสุขถึงบ้านคุณนะครับแคนทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้นะครับ 11 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ
ครับ
ทางช่อง True for You หมายเลข 24 แห่งนี้ครับแคน
ใช่เลยครับ และแน่นอนนะครับ เริ่มต้นรายการแบบนี้เราก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆจากทาง
ครับ
Major Cineplex นะครับ กับหนังเข้าใหม่
ใช่ครับ
ในสัปดาห์หน้านะครับ ถือว่า โอ้โห หลายคนรอคอยนะฮะ
โอ้ พี่ก็รอ
Black Panther Wakanda Forever นะครับ เป็นภาคต่อของหนังซูเปอร์ฮีโร่จากค่าย Marvel ซึ่งหลายคนเนี่ยก็รอลุ้น
ถูกต้องครับ
อยากรู้ว่าหนังจะไปในทิศทางไหน แล้วใครล่ะจะมาเป็น Black Panther
แล้วก็ต้องติดตามกันนะครับเพราะว่าความบันเทิงระดับยักษ์นี้ก็จะต้องมีรูปแบบพิเศษ
ครับ ครับ
ในเครือโรงภาพยนตร์ Major Cineplex นะครับ ติดตามกันได้วันพุธที่ 9 พฤศจิกายนนี้
ครับ
กับ Black Panther Wakanda Forever ในรูปแบบ IMAX
ครับ
CDX ScreenX
ครับ
GLS Dolby Atmos และระบบปกติครับโอเค
ครับผมว่าดูครบทุกรูปแบบ เพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับ
ถูกต้องครับ
สามารถเข้าไปเช็ครอบนะฮะ ซื้อตั๋วกันได้ครับ ผ่านทางแอปพลิเคชัน Major Cineplex นะครับ หรือว่าเข้าไปได้ที่ www.majorcineplex.com นะครับ พูดถึงเรื่องของซูเปอร์ฮีโร่วันนี้เราก็มีของที่เอามาให้ดูเหมือนกัน เป็นของอีกหนึ่งซูเปอร์ฮีโร่ที่ตอนนี้ฮอตฮิตมากๆ
แน่ แต่แตน
แล้วผมบอกเลยนะ หนังสนุกมาก
คนนี้ โอ้โห นี
นี่
่
Black Adam อันนี้เป็นถุงผ้านะฮะลิขสิทธิ์แท้จากต่างประเทศเลย
Black Adam นี่ ถุงผ้า ใช่ ซึ่งเป็นของเราคนละใบ
ถูกต้องครับ ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ละโอ้
แล้ว ต้องแจกคุณผู้ชม
ได้ครับ
นะฮะ อยากได้ติดตามรายการของเราให้จบวันนี้นะครับ เอาละครับ มาถึงช่วงแรกของเราแน่นอนครับ เราจะพาคุณไปอัปเดตข่าวสารในวงการบันเทิงต่างประเทศ รวมถึงในแวดวงภาพยนตร์ติดตามกันเลยครับ ในช่วง Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย M-Pass บัตรดูหนังรายเดือนดูได้ทุกเรื่องที่ Major Cineplex ทุกสาขา สมัครออนไลน์ได้ที่ Line Major Group
ข่าวคราวที่ร้อนแรงในรอบ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาคงจะหนีไม่พ้นการแต่งตั้ง CEO คนใหม่ที่จะคุม DC Studios นั่นก็คือ JAMES GUNN ผู้กำกับ Guardians of the Galaxy และ Peter Safran โปรดิวเซอร์ภาพยนตร์อย่าง Aquaman Shazam และจักรวาล The Conjuring ซึ่งก็จะเป็นการปิดรูโหว่สักทีหลังจากตำแหน่งนี้ว่างมานาน และเมื่อมีชื่อ JAMES GUNN ซึ่งเคยกำกับภาพยนตร์ให้กับฝั่ง Marvel มาแล้ว ก็ทำให้ชาวเน็ตแอบสงสัยไม่ได้ว่าอย่างนี้แปลว่ามีอะไรในกอไผ่กับ KEVIN FEIGE หัวเรือใหญ่ของ Marvel หรือเปล่า ถึงงอนไปอยู่กับ DC อย่างเต็มตัวในฐานะผู้บริหารอีกด้วยนะ งานนี้ JAMES GUNN ไม่รอช้าเผยผ่าน Twitter ส่วนตัวว่าคนแรก ที่เขาบอกหลังจากได้รับตำแหน่งใหม่ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็น KEVIN FEIGE ประธาน Marvel Studios ต่อด้วยจอห์นซีนานักแสดงจาก Peacemaker เขายังกล่าวอีกว่าในขณะที่ DC และ Marvel อาจจะเป็นคู่แข่งกัน แต่ทั้งสองบริษัทมีเป้าหมายร่วมกันในการทำให้ประสบการณ์ในโรงภาพยนตร์มีชีวิตชีวาขึ้น และที่สำคัญแม้ว่าเจมส์จะเป็นหัวเรือใหญ่ฝั่ง DC แต่เขาก็ยังคงทำงานร่วมกับ Marvel ในโปรเจกต์อื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็น Guardians of the Galaxy Holiday Special ที่จะเปิดตัวใน Disney Plus ในเดือนหน้า ซีรีส์ I Am Groot และ Guardians of the Galaxy ภาค 3 ที่จะฉายในปีหน้าด้วยค่ะ
Cut. Great. Cut that. That's it. Cut.
หากต้องดึงซูเปอร์ฮีโร่มาปราบแอนตี้ฮีโร่ที่ทรงพลังอย่าง Black Adam ก็คงต้องเรียก The One and Only พี่ซุปเท่านั้น ซึ่งด้านเฮีย Dwayne The Rock Johnson ก็ไม่ปิดโอกาสสร้างภาพยนตร์ crossover ระหว่างสองตัวละครนี้ โดยล่าสุดเฮียได้ออกมายืนยันแล้วค่ะว่าจะสร้างภาพยนตร์ SUPERMAN ปะทะ Black Adam แน่นอน โดยเฮียได้อธิบายว่าเหตุผลหลักในการสร้างภาพยนตร์ Black Adam แบบ Stand Alone ก็เพื่อจะปูทางสำหรับการรวมจอของสองตัวละครนี้ The Rock ได้ให้สัมภาษณ์กับเว็บ Cinema Blend ว่ายุคใหม่ของจักรวาล DC กำลังจะเริ่มขึ้น หลังจากที่ Black Adam นั้นได้แนะนำให้โลกได้รู้จักกับ Justice Society of America โดยองค์ประกอบสำคัญคือการรับฟังเสียงเรียกร้องของแฟนๆ และพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้แฟนๆ นั้นได้สิ่งที่พวกเขาต้องการ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีที่มาพร้อมกับจังหวะของ Man of Steel ที่จะเดินหน้าทำภาค 2 ต่อ เพราะ Henry Cavill นั้นถูกคอนเฟิร์มแล้วค่ะว่าจะกลับมารับบทเป็น SUPERMAN อีกครั้ง โดย Henry Cavill ได้ให้สัมภาษณ์ทางพอดแคสต์ผ่าน Hollywood Reporter ว่ายังบอกอะไรไม่ได้มากนัก แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นกำลังจะมาถึง แล้วตัวละครนี้อย่าง SUPERMAN ก็มีอนาคตที่สดใส และตัวผมเองก็ตื่นเต้นมากที่มีโอกาสได้เล่าเรื่องราวของ SUPERMAN อย่างมีความสุขอีกครั้ง
The red capes are coming.
ว้าว มีแต่ข่าวดีข่าวดีส่วนเราเรานั้นก็ปูเสื่อรออย่างเดียวเลยค่ะ
Okay, everybody looking this way before I fall off the ladder. There we go. Okay, and this way. Thank you very much.
ทราบกันดีว่าแฟรนไชส์ Fast and Furious กำลังจะปิดฉากลงด้วย Fast 10 ที่กำลังจะมาถึง ก็เลยไม่แปลกใจเลยที่แฟนๆ อยากจะได้เห็นภาพยนตร์ภาคแยกที่มีทีมหญิงล้วนบ้างอะไรบ้าง และดูเหมือนว่าจะมีความเป็นไปได้สูงอีกด้วย ดอนน่า แลงลีย์หัวหน้าฝ่ายภาพยนตร์ของทางค่าย Universal ได้ให้สัมภาษณ์กับทาง Business Insider ว่าเธอก็อยากจะเห็นทีมหญิงล้วนเกิดขึ้นเหมือนกัน หากจำกันได้แฟรนไชส์ Fast and Furious เริ่มขึ้นในปี 2001 โดยรวมตัวนักแสดงอย่างวิน ดีเซล พอล วอลเกอร์ มิเชล โรดริเกส และจอร์เดนา บรูสเตอร์ ก่อนที่จะขยายแฟรนไชส์ภาพยนตร์ รวม 9 เรื่อง และมีทั้งหนังสั้นและซีรีส์ทางโทรทัศน์อีกด้วย และหากมีการรวมทีม Fast ที่มีแต่ผู้หญิงล้วน ก็คงจะน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะต้องยอมรับว่าพักหลังๆ มีตัวละครหญิงที่แกร่ง ไม่ว่าจะเป็นจิเซล เยชาร์ที่รับบทโดยแกล กาดอต แรมซี่ที่รับบทโดยนาตาลี อิมมานูเอล ควีนี่ซึ่งรับบทโดยเฮเลน มิเรนและอีกมากมาย รวมถึงตัวละครล่าสุดที่นำแสดงโดยบรี ลาร์เซนอีกด้วยค่ะ ส่วน Fast 10 ถูกแบ่งออกเป็น 2 ตอนด้วยกัน โดยมี Louis Leterrier ผู้กำกับชาวฝรั่งเศสที่เคยฝากผลงาน The Transporter และ The Transporter ภาค 2 มากำกับการแสดง นอกจากนักแสดงหน้าเก่าแล้วภาคนี้ยังได้ดึงเจสัน โมโมวาพระเอก Aquaman และ Daniela Melchior จาก The Suicide Squad มาแสดงด้วยค่ะ ตอนแรกของ Fast 10 มีกำหนดฉายในวันที่ 19 พฤษภาคมปี 2023 ค่ะ ทำเอาเหล่าแฟนคลับเซอร์ไพรส์ปากค้างเมื่อฮิวจ์ แจ็คแมนได้ประกาศว่าจะกลับมารับบทเป็น WOLVERINE อีกครั้ง เพื่อไปโผล่ในภาพยนตร์แอนตี้ฮีโร่เรื่อง Deadpool ภาค 3 ฮิวจ์ แจ็คแมนได้ให้สัมภาษณ์กับทาง Associated Press ว่าเขารู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะมันนานกว่า 5 ปีแล้ว ไม่เคยคิดเลยว่าจะกลับมารับบทนี้อีกครั้ง และขณะนี้เขาก็เริ่มเพิ่มน้ำหนักและเข้ายิมเพื่อฟิตร่างกาย เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมสำหรับบทนี้ เมื่อถูกถามว่า WOLVERINE ในเวอร์ชั่นที่เราจะได้เห็นในอนาคตจะมีความอ่อนโยนขึ้นไหม ทางฮิวขอเตือนเลยว่าฉบับนี้จะมีความเกรี้ยวกราดกว่าเดิม เพราะเขาเป็นคนที่โกรธจัดไม่พอใจอะไรเลย และถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ก็จะโจมตี Deadpool ทันที ครั้งสุดท้ายที่แฟนๆ ได้เห็น WOLVERINE ก็เมื่อปี 2017 ในภาพยนตร์เรื่อง Logan ที่ทางฮิวนั้นได้อำลาบทนี้ไปอย่างสง่างาม กับเนื้อเรื่องที่แสดงให้เห็นถึงจุดจบของ character ที่ทางฮิวนั้นมีความผูกพันมานานกว่า 17 ปี แต่ดูท่าทางคราวนี้ตัวละครนี้ก็จะถูกดิสนีย์ปลุกฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง และได้ไปต่ออย่างสวยๆเลยค่ะ อ้าว ของดีก็ต้องอดใจรอค่ะ Deadpool ภาค 3 ที่มี WOLVERINE มีกำหนดเข้าฉายในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2024 ค่ะ
โอ้
นี่ฮะ
หายใจแทบไม่ทั่วท้องเลย
<laughs>
สิ่งดีๆ แบบนี้ติดตามกับเราสองคนได้ในช่วง Celluloid Beat ของรายการ Celluloid ของเราทุกสุดสัปดาห์ครับ
ใช่ครับ ต้องบอกว่าทุกวันนี้ภาพยนตร์ของเราเปิดกว้างมากขึ้น แล้วก็มีหลากหลายมากขึ้นมากๆ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
พักกันครู่เดียวครับ ช่วงหน้าเรามีภาพยนตร์เรื่องนี้ซึ่งกระแสดีมากๆ Brothers เพื่อนชาย สักครู่เดียวครับ
You sure you can handle it?
Brace yourselves. Tell them the
Black Adam วันนี้ในโรงภาพยนตร์
ซานตาเฟ่สเต็กเติมพลังกับฮีโร่เซ็ตในราคา 159 บาท 20 ตุลาคมถึง 30 พฤศจิกายน 2565 เสิร์ฟความสุขทุกสถานี
Black Adam. We know who you are and what you are capable of. There's no one on this planet that can stop me.
Black Adam วันนี้ในโรงภาพยนตร์
ผู้ชมครับแคนครับขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ Celluloid กันต่อ และนี่คือช่วง Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูครับแคนครับหนังเรื่องนี้ที่เราสองคนจะนำเสนอ
ครับ
จะเป็นหนังที่เขาบอกว่าจับสายพานแล้วก็มอบให้กลุ่มนี้ครับ LGBTQ ครับเป็นหนังที่ฮอลลีวูดฮือฮามากมีชื่อว่า
อา ครับ
Brothers เพื่อนชายครับ
อา
และเป็นผลงานของผู้กำกับคนนี้นิโคลัส สโตเลอร์ซึ่งเคยกำกับภาพยนตร์เรื่อง Bad Neighbors
ครับ
แล้วก็เป็นผลงานอำนวยการสร้างของจัดอาปาทาวซึ่งคนนี้ฮือฮามาแล้วจาก Bridesmaid
น่าสนใจมากครับ เรื่องราวก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะ
ถูกต้องครับ
คือเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งครับ เขาชื่อว่าบ๊อบบี้
อืม
ซึ่งเขาคนนี้เป็นคนที่ชื่นชอบในการที่จะออกเดท
ถูก
ผ่านการนัด Tinder
โอ้โห
Tinder คือแอปพลิเคชันที่พบเจอกันพูดคุยกัน
หาคู่หาคู่
แต่พอดีความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยเขาไม่ค่อยค้นหาความสัมพันธ์ที่จริงจังสักเท่าไหร่
อืม ใช่
เหมือนกับเจอกันพูดคุยกัน แล้วก็หลังจากนั้นก็เปลี่ยนคู่ไปเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปครับ
ถูกต้องครับ
เมื่อเขาได้เจอกับทนายความคนหนึ่งชื่อว่าแอรอน
โอ
ซึ่งมีลักษณะแล้วก็มีนิสัยที่เหมือนเขาเป๊ะไม่หาความสัมพันธ์ที่จริงจังเหมือนกัน
้ เขาถึงบอกเมื่อ Playboy ตัวพ่อและตัวแม่มาเจอกันความปั่นป่วนกำลังจะเกิดขึ้นครับ
ครับ ครับนี่แหละครับ วันนี้เป็นยังไงนะฮะ เรามีตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่องนี้ Brother เพื่อนชายมาฝากกัน ติดตามมาเลยครับในช่วง Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูครับ
ช่วง Celluloid Recommend
Hey guys, it's Bobby Lieber coming to you from the future home of the LGBTQ+ Museum. Everyone is totally getting along.
This happens to be Bisexual Awareness Week, and no one has acknowledged it.
Lesbian History Month was in March. Nobody said a goddamn thing.
Of course, lesbians get a month and we get a week.
What did I miss? This is a little unexpected, but we are in a throuple situation.
Let me tell you what's progressive now. Being alone. I love my life. I love my freedom. I love my independence.
Oh my God, that's Aaron. He's very hot.
Gay guys are so stupid.
I know. But we've been smart enough to brand ourselves as being smart.
It's our little secret.
You met a guy?
I don't think I'm his type. He's like gay Tom Brady.
And I bet he's as intimidated by you as you are by him.
I'm down for whatever.
I can do whenever and I can do whatever.
Cool.
GIF of Michael Scott dancing.
Office gif? This person isn't gay.
I have spent all my years in believing.
I need you to be honest with me.
You like these bro-y meathead idiots. Oh, they're fighting. You like that?
Hey.
I can be tough like your boys. Oh, that's what you like, huh?
Hey, what's going on?
Oh, that's cool. All right. Happy Pride.
Happy Pride.
Now I have to go to a pride party and you're both too old to be in the pool. Please leave.
People are threatening to boycott the museum.
You can't say Lincoln was gay.
If we don't do this, we're letting the heterosexual terrorists win.
There are trans terrorists too. Caitlyn Jenner.
You are so different from me.
You're very intense.
I can be chill, just like a manly man.
Sup?
Sup? I got you.
Yeah. You gonna need some help here, bro.
Oh, hey, I'm gonna need some help here, bro.
What is going on with you?
This guy's gone into my head.
Maybe you're both bottoms and that's the problem.
Gay sex was more fun when straight people were uncomfortable with it.
Oh my God, do you guys remember straight people?
Yeah, they had a nice run.
เรามาสู่ตัวอย่างเรื่องที่ 2 กันดีกว่า
ครับ
เขาให้นิยามกันว่าเป็นหนังแนวโรแมนติกสยองขวัญมีชื่อว่า Bones and All
โรแมนติกสยองขวัญด้วย
ใช่แล้ว หนังนี้เป็นผลงานการกำกับของผู้กำกับคนนี้ลูก้ากวาดายิโน
ครับ
ทุกคนรู้จักเขาภายใต้ชื่อหนังเรื่อง Call Me by Your Name และนักแสดงคู่บุญของเขากลับมาร่วมงานกับเขา นั่นคือทิโมธีชาลเมหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของชายเร่ร่อนคนหนึ่งที่ชื่อว่าลี และนำแสดงโดยทิโมธีชาลเมไปพบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่หนีออกจากบ้าน เธอมีชื่อว่าเมเรนสองคนนี้มาพบกันแล้วก็เปิดใจให้ซึ่งกันและกัน แต่ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้มีความลับบางอย่าง มันมีโรคชนิดหนึ่ง ที่มีพฤติกรรมในการชอบกินเนื้อดิบๆของมนุษย์ด้วยกัน
กินเนื้อคนเนี่ย
ใช่ ที่เขาเรียกว่า cannibal
น่าสนใจมากแค่พล็อตเรื่องก็ คิดไม่ออกแล้วว่าจะไปในทางไหนนะครับ
ถูก
สิ่งที่ทำให้น่าสนใจมากกว่านั้นนะครับ เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับเสียงเกรียวกราวมากๆในเทศกาลภาพยนตร์เวนิสปี 2022 นะครับ ที่สำคัญคือได้รางวัล Silver Lion นะฮะในสาขาผู้กำกับยอดเยี่ยมไปครองด้วย เราต้องรอมาลุ้นกันแหละครับว่าความสัมพันธ์ของคู่นี้จะเป็นยังไง และความสัมพันธ์แบบนี้จะส่งผลกระทบต่อสังคมโดยรวมยังไงบ้าง
ใช่ครับ
วันนี้ครับเรามีตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้ Bone and All มาฝากกันในช่วง Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูครับ
There's a lover in the story, but the story's still the same. There's a lullaby for suffering and a paradox to blame. I didn't know I had permission to murder and to maim. You want it darker. We kill the flame.
You don't think I'm a bad person?
Hey, nay, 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 nay.
All I think is that I love you.
You look like the kind that's convinced himself he's got this under his thumb.
Hey, nay, nay.
But you pull on one little thread and
I'm ready, my lord. Magnified, sanctified be thy holy name. Vilified, crucified in the human frame. You want it darker. We kill the flame.
maybe love will set you free.
คุณผู้ชมครับแคนครับพักชมโฆษณาสักครู่ เดี๋ยวฮีโร่คนโปรดต้องบอกว่าเป็นฮีโร่ไหมหรือ anti-hero ของคุณเนี่ย
ได้ทั้งสองอย่างเหมือนกัน
โอ้โห สักครู่เดียวหลังโฆษณากับ Black Adam ครับ
ครับ
ผมชอบเลือกวัตถุดิบเองเพื่อทำเมนูใหม่ๆ
Happy Steak สเต็กปลากระพงเคียงผักย่าง เสิร์ฟพร้อมข้าวควีนัว และซอสซีฟู้ดมาโย อร่อย happy 169 บาทซานตาเฟ่ Chef Recommend เสิร์ฟความสุขทุกสถานี
คุณผู้ชมครับแคนครับขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ Celluloid กันต่อ และนี่คือช่วง Celluloid Pick กับการพาท่านไปตะลุยเบื้องหลังภาพยนตร์เด็ดๆที่อยู่ในกระแสสนับสนุนช่วงโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับ
ครับ
แคนครับเส้นทางการเดินทางของหนังเรื่อง Black Adam เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเป็นหนังที่ทุกคนรอคอย
อืม ครับ
แล้วเป็นเส้นทางที่ยาวนานมากของนักแสดงที่ชื่อ Dwayne The Rock Johnson
ครับ
แล้วเส้นทางของการนำเสนอหนังเรื่องนี้ใช้เวลานานมากตั้งแต่เรื่องที่เกิดจนถึงวันนี้โอ้โหยาวนานมากเกือบ 15 ปี
คือต้องบอกว่า The Rock นะฮะ Dwayne Johnson เนี่ยเขามีความผูกพันกับตัวละครนี้มาก ๆ ตั้งแต่เด็ก ๆ แล้ว The Rock เคยให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขาชื่นชอบตัวซูเปอร์ฮีโร่หรือว่า anti-hero ตัวเนี้ย
ใช่
Black Adam มานานมากแล้ว ด้วยบุคลิก ลักษณะแล้วก็เรื่องราวต่างๆ จะเป็นตัวร้ายเอ๊ะใช่หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นตัวดีก็ไม่ใช่ ด้วยทัศนคติหลายๆอย่างทำให้ตัวละครตัวนี้มีมิติมากยิ่งขึ้น แล้วการที่เขาได้มาเล่นหลายคนอาจจะเห็นว่าเอ๊ะใครที่ดูมาแล้วนะจะรู้สึกว่าบางอย่างในการตัดสินใจของ The Rock ทำไมไม่เหมือนแนวคิดของเราทั่วไป อย่าลืมนะครับว่าตัว Black Adam นั้นถูกกักขังจองจำอยู่ในเมืองคันดักเนี่ยกว่า
โอ้
5,000 ปี เพราะฉะนั้นออกมาโลกทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว มันก็เป็นแนวคิดที่ใหม่เหมือนกัน
หนังเรื่องนี้ถ้าพี่พูดถึงเรื่องราวของ 15 ปีแห่งการเดินทางเนี่ยเส้นทางนี้เริ่มต้นในปี
ครับ
2006 ตอนนั้น The Rock นั้นมีความตั้งใจละว่าจะเดินหน้าการเป็น anti-hero คนนี้ เริ่มหาคนเขียนบท เริ่มหาผู้กำกับที่มีความเป็นไปได้
ครับ
ก็มีการเปลี่ยนแปลง มีการคุยกับทางสตูดิโออย่าง Warner ว่า เอ๊ะ เราจะให้ Black Adam มาโผล่ใน Suicide Squad ไหมโผล่ใน Shazam ไหม แต่สุดท้ายแล้วพี่แกก็ไปติดตอนทำ Jumanji 2 ตอนไง
ครับ
ก็เลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยล่าช้าไป พระเจ้าช่วยในที่สุดก็ไปเจอโควิดอีก
นั่นน่ะสิโอ้โฮ
มันก็เลยทำให้ทุกอย่างล่าช้าลงไป แต่ในที่สุดวันนี้ช้าแต่ชัวร์มาอย่างแรง
ครับ ครับเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับวันนี้เรามีเบื้องหลังภาพยนตร์เรื่องนี้ Black Adam มาฝากคุณผู้ชมนะครับติดตามกันเลยในช่วง Celluloid Pick สนับสนุนช่วงโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับ
ช่วง Celluloid Pick สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Black Adam is something that has been part of my DNA and my soul ever since I was a kid reading comic books. I always gravitated towards Black Adam because he was one of the few who looked like me. Plus, he was always badass.
DJ has had such a deep passion to make this film many years now, and he really has just taken the bull by the horns.
I always knew that if we were ever to make Black Adam a reality, it would require the hardest work that I've ever put in in my life.
ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมสนุกกับรายการ Celluloid เพื่อชิงกระเป๋าผ้าจากภาพยนตร์เรื่อง Black Adam จำนวน 3 รางวัล เพียงตอบคำถามว่าเมืองที่เป็นต้นกำเนิดเรื่องราว และเป็นสถานที่จองจำ Black Adam นานหลายพันปีมีชื่อว่าเมืองอะไร คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกด้วยการกดไลค์เพจรายการและตอบคำถามเป็นภาษาอังกฤษ พร้อมระบุชื่อนามสกุลต่อท้ายที่ช่องคอมเมนต์รูปกิจกรรมนี้ทาง Facebook Celluloid ตั้งแต่วันนี้ถึงวันอังคารที่ 15 พฤศจิกายน 2565 สำหรับผู้ที่ตอบถูก 3 ท่านเท่านั้นจะได้รับของรางวัลสุดพิเศษนี้ ทางรายการจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีทาง Facebook Celluloid วันพุธที่ 16 พฤศจิกายน 2565 ครับ
ช่วง Celluloid Quote ก่อนจากกันวันนี้เรามีวลีเด็ดๆ จากภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Moana ซึ่งฉายในปี 2016 มาฝากดังนี้ There comes a day when you're gonna look around and realize happiness is where you are.
ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยเข้าใจง่ายๆนะครับว่า สักวันคุณจะมองไปรอบๆ แล้วตระหนักขึ้นมาว่าความสุขอยู่ในที่ที่คุณอยู่
Really? Blow dart in my butt cheek.
คุณผู้ชมครับแคนครับ น่าเสียดายมากครับ หมดเวลาลงแล้วครับ
ครับ
ทั้งหมดนี้นะครับ คือ 30 นาทีแห่งสาระความรู้ที่ครบทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิง กับผมวิทราและคุณแคนอติรุธนะครับในรายการ
ครับ
Celluloid ของเรา ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามเรื่องราวดีๆของเราทุกสุดสัปดาห์ในเวลาดีๆแบบนี้นะครับ 11 นาฬิกาโดยประมาณทางช่อง True for You หมายเลข 24 แห่งนี้ครับ
ใช่ครับ ท่านไหนพลาดชมรายการของเรานะครับ สามารถไปดูย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube ของเรานะครับ Celluloid TV Show ครับ นอกจากนั้นนะฮะเรามี Facebook ชื่อว่า Celluloid แล้วก็มีทั้ง Twitter Instagram ฝากติดตามกันด้วย Celluloid TV Show ครับ
วันนี้ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวย ๆ แบบนี้นะครับแคน นี่คือ Cinemagica โรงภาพยนตร์ในบ้านนะครับ คุณผู้ชมสามารถแวะเวียนมาเยี่ยมชมประสบการณ์ดี ๆ แบบนี้ได้ที่ GD Experience by Golden Duck ชั้น
ครับ
4 Stadium 1 ครับ มาสะดวกสบายมาก เลยสนามศุภชลาศัยหรือสนามกีฬาแห่งชาติเรานี้มานิดเดียวครับ
ใช่ครับ
วันนี้ขอให้ทุกท่านพักผ่อนอย่างมีความสุขนะครับ สุดสัปดาห์หน้าพบกับเราสองคนใหม่นะครับ ในเวลาดีๆ แบบนี้วันนี้ Take care ดูแลตัวเอง ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ